ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ชาวกรกฎมีดาวพฤหัสเป็นราชาโชค ซึ่งเริ่มเดินหน้านะคะ รวมทั้งหลังเมษายน มีการขยับย้ายของดาวพฤหัสเข้าสู่ภพเรือนลาภะนะคะ ดังนั้นภาพรวมดวงชะตาชาวกรกฎเป็นอย่างไรไปอัปเดตกันได้นะคะ ท่านใดที่ลัคนาราศีกรกฎรับฟังได้เลย รวมทั้งผู้ที่เกิดในช่วง สิบห้า กรกฎาคมถึง สิบสี่ สิงหาคมก็รับฟังได้ หากสนใจเรื่องดวงเรื่องการพยากรณ์นะคะ ช่องของเรามีอัปเดตดวงชะตารายเดือนฝากกดติดตามไว้นะคะ สำหรับดวงชะตาชาวกรกฎนะคะ เปิดปีใหม่มานะ ดาวพฤหัสนะคะ เดินหน้าในภพเรือนกัมมะนะคะ ด้วยมาตรฐานราชาโชคนะ ดังนั้นชาวกรกฎนะคะ ก็ถือว่าเป็นช่วง สี่ เดือนนะ ที่ดาวพฤหัสนะคะ ให้คุณประโยชน์ในภพเรือนการงานนะคะ โดดเด่นนะคะ เรื่องการงานนะ ที่ไปเกี่ยวข้องกับเรื่องความรู้นะ ใช้หลักการใช้ทฤษฎีนะ หรือว่างานที่ต้องไปเกี่ยวข้องกับกฎเกณฑ์กฎระเบียบต่างๆนะ ถือว่าจะพลิกกลับมาดีขึ้นนะคะ ส่งผลดีกับเรื่องความบากบั่นความพยายามนะ ที่ผ่านมาอาจจะขยันหรือว่าพยายามบางอย่างแต่ยังได้ผลไม่เต็มที่นะคะ ใน สี่ เดือนแรกของปีถือว่าอาจจะส่งผลนะในเชิงของผลลัพธ์จากความขยันที่ผ่านมานะคะ เรื่องของความขยันหมั่นเพียรนะ ในเรื่องการเรียนการสอบก็ถือว่า มีโอกาสได้ผลดีนะคะ ใครที่จะเรียนต่อสอบแข่งขันนะ หรือว่าอยู่ในสภาวะการต้องแข่งขันคัดเลือกนะคะ ก็ถือว่าเป็นจังหวะ สี่ เดือนนะ ที่ดาวพฤหัสเป็นราชาโชค ก็คืออาจจะมีโชคนะจากเรื่องเหล่านี้นะคะ ดาวพฤหัสเกี่ยวข้องกับเรื่องผู้หลักผู้ใหญ่ได้นะ ดังนั้นในเรื่องทางการงานนะคะ ชาวกรกฎอาจจะมีจังหวะนะ มีโชคจากเรื่องผู้หลักผู้ใหญ่มองเห็นความสามารถนะคะ เรื่องการได้รับการสนับสนุนทางตรงทางอ้อมนะ จากเรื่องคนที่มีอำนาจมีศักดิ์สูงกว่านะคะ ศัตรูคู่แข่งก็อาจจะให้ลาภกับชาวกรกฎนะ ในเชิงโชคลาภได้นะ ประเภทไปศึกษาเทคนิคของเขานะ หรือว่าไปศึกษาแนวทางของคู่แข่งหรือว่าคนที่เป็นศัตรูนะ แล้วเอามาประยุกต์พัฒนาบางครั้งก็ได้เป็นลู่ทางหรือแนวทางใหม่ๆนะคะ หรือในอีกความหมายหนึ่งนะ ก็คือเรื่องของคู่แข่งศัตรูถือว่า ยังแพ้ภัยชาวกรกฎอยู่นะ เป็นสภาวะที่มีการแข่งขันเกิดขึ้นนะ แต่ว่าชาวกรกฎก็มีโอกาสหรือมีความสามารถเหนือกว่านะคะ สำหรับในสายอาชีพอื่นๆนะ ก็ถือว่าเมื่อดาวพฤหัสส่งผลดีในเรื่องงานนะคะ ก็อาจจะได้ลาภในเรื่องของสิ่งที่ทำไว้ในอดีตนะ ความขยันที่ผ่านมาหรือคุณตั้งใจอะไรไว้นะ แล้วยังไม่สำเร็จไม่สมดังตั้งใจนะคะ ก็มีแนวโน้มในสี่เดือนนี้นะ บรรลุเป้าหมายหรือว่าได้โชคลาภจากเรื่องงานเรื่องตำแหน่งหน้าที่นะคะ สำหรับใน สามสิบ เมษายนนะ ดาวพฤหัสนะคะ เดินหน้าเข้าสู่ภพเรือนลาภะนะคะไปอยู่ร่วมกับดาวมฤตยูนะ โดยอยู่ไปในระยะเวลาหนึ่งปีนะคะ ส่งผลชาวกรกฎนะ ดาวพฤหัสนะคะ เข้าสู่ภพเรือนที่เป็นเรื่องลาภผล เรื่องอะไรที่ได้มาโดยง่ายนะคะ หรือว่าอะไรที่ไม่คาดคิดแต่มาในแง่มุมในเชิงบวกนะคะ ไปอยู่ร่วมกับดาวมฤตยูนะ ซึ่งเป็น เรื่องของการเกี่ยวข้องกับอะไรที่เป็นทันสมัยเทคโนโลยีนะดังนั้นชาวกรกฎนะคะก็มีโชคลาภนะจากดาวพฤหัสตั้งแต่ สามสิบ เมษายนไปนะคะโดดเด่นเรื่องการงานนะหากเป็นไปในทิศทางเรื่องเกี่ยวข้องกับต่างประเทศนะคะเรื่องต่างถิ่นแดนไกลนะอาจจะเป็นเรื่องเดินทางก็ได้นะสำหรับบางท่านหรือบางคนมีลูกค้าอยู่ไกลนะไม่ว่าต่างจังหวัดต่างประเทศนะคะถือว่าส่งเสริมดีนะคะเรื่องของงานการต่างๆหากเป็นเรื่องของเกี่ยวข้องกับโซเชียลมีเดียนะคะเทคโนโลยีนวัตกรรมอะไรที่เป็นสมัยใหม่ถือว่าส่งผลดีนะเป็นปีที่อาจจะประสบความสำเร็จโดดเด่นในเรื่องการเรียนการศึกษาการพัฒนานะคะเกิดโชคบางอย่างจากเรื่องผู้หลักผู้ใหญ่นะเช่นสนับสนุนเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะหรือว่าได้โชคจากเรื่องคนมีอำนาจสูงกว่าศักดิ์สูงกว่าที่บางทีออกกฎเกณฑ์อะไรมาแล้วกลับกลายเป็นผลดีกับชาวกรกฎนะคะอาจเป็นปีที่มีช่องทางในเรื่องการหาเงินนะเกี่ยวข้องกับเรื่องความรู้เรื่องผลประโยชน์ต่างๆที่มาจากไอเดียความคิดของชาวกรกฎนะคะนอกจากนี้บางท่านมีโอกาสได้ท่องเที่ยวนะในรอบหลายปีหรือเดินทางไปยังสถานที่ที่เจริญหูเจริญตาแปลกใหม่นะคะบางท่านนะคะเป็นความสำเร็จนะในเชิงพัฒนาทางจิตวิญญาณนะเช่นศึกษาอะไรยากๆหรือเป็นแอบสแตรกนะการงานการค้าประเภทความเชื่อศาสนาต่างๆถือว่าอาจจะเป็นปีที่ค่อนข้างไปได้ดีนะคะสำหรับเรื่องเงินทองโชคลาภนะบางทีก็สัมพันธ์ได้ด้วยนะเนื่องจากดาวพฤหัสเป็นเจ้าเรือนสุภะนะคะอาจเป็นปีที่มีโชคลาภบ่อยจากเรื่องความฝันเรื่องของลางสังหรณ์เรื่องของจิตสัมผัสต่างๆนะที่มาดลบันดาลให้เกิดโชคลาภแปลกๆกับชาวกรกฎแบบบ่อยขึ้นนะคะสำหรับดาวเสาร์และดาวราหูนะยังคงอยู่ที่เดิมตลอดปีหกเจ็ดนะคะเป็นดาวใหญ่ที่อยู่ในจุดของมรณะและสุภะนะดังนั้นชาวกรกฎในปีนี้นะคะมีแนวโน้มจบลงของอะไรบางอย่างได้ด้วยนะเช่นเรื่องของการทำงานบางอย่างนะที่ไปต่อไม่ได้บางทีก็มีอันต้องปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงนะหรือจบวาระลงได้นะคะเรื่องของการพัดพรากจบจากนะจากสังคมจากอะไรเดิมๆก็อาจจะมีมาด้วยนะเนื่องจากดาวเสาร์อยู่ในภพเรือนมรณะนะคะบ่งบอกถึงบางครั้งเป็นเรื่องหุ้นส่วนเรื่องคนที่ดีลงานประสานงานติดต่อด้วยนะมีอันต้องแยกย้ายหรือว่ามีความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะคะรวมทั้งมีดาวไปอยู่ในภพสุภะด้วยนะก็คือการเริ่มต้นการขยับขยายดังนั้นชาวกรกฎก็ถือว่าเป็นปีที่มีโชคลาภนะไม่ว่าจะเกิดขึ้นหรือจบลงใดๆก็ถือว่าเป็นจุดที่ดีกับชาวกรกฎนะเนื่องจากดาวพฤหัสเป็นดาวที่สำคัญอยู่ในภพเรือนลาภะนะคะสำหรับเรื่องเงินทองของชาวกรกฎนะคะก็ถือว่ามีดาวพฤหัสนะไปประจำอยู่ในภพลาภะนะคะเป็นหลักปีนะดังนั้นชาวกรกฎก็อาจจะเป็นปีที่มีลาภผลบ่อยขึ้นนะคะบางช่วงน่าจะได้เงินเป็นกอบเป็นกำนะดีกว่าช่วงปีหกหกนะคะแต่ชาวกรกฎนะมีดาวเสาร์นะคะที่เล็งภพเรือนการเงินอยู่นะดังนั้นบ่งบอกได้ว่าบางครั้งนะมีเรื่องของ เงินทองที่ไปเกี่ยวข้องกับเรื่องมรดกได้นะคะ บางท่านนะมีภาระค่าใช้จ่ายเกี่ยวข้องกับเรื่องสุขภาพเกิดขึ้นนะในช่วงนี้ไม่ว่าจะเป็นตัวเองนะหรือคนใกล้ตัวนะคะ มีเรื่องของการแบกรับภาระบางอย่างนะบางทีก็ไปเกี่ยวข้องกับเรื่องคู่ครองนะมีผลประโยชน์ร่วมกันหรือว่ามีเหตุให้เกี่ยวเนื่องกันในเรื่องเงินเงินทองทองผลประโยชน์ต่างๆได้สำหรับชาวกรกฎที่เป็นโสดนะคะก็อาจจะเป็นปีที่คุณมีความเกี่ยวข้องสัมพันธ์กับคนอายุแตกต่างนะเช่นต่างกันที่วัยวุฒิแตกต่างกันที่ สังคมนะหรือแตกต่างกันที่ประเทศเลยก็ได้นะไปคบหาชาวต่างชาตินะคะหรือว่าคนที่ผ่านการมีครอบครัวมาแล้วนะหรือแม้แต่เรื่องการรีเทิร์นกลับไปคบหาคนในแวดวงเก่าเดิมหรือคู่ครองคนรักเก่าได้แวะเวียนกลับมาเกี่ยวข้องสัมพันธ์กันนะคะ อาจจะเป็นปีที่ชาวกรกฎมีรายจ่ายนะมีภาระรับผิดชอบหลายอย่างนะแต่ว่าก็มีดาวใหญ่ไปอยู่ในภพลาภผลด้วยนะเรียกว่าสามารถหาเงินได้มีโชคลาภเกื้อหนุนนะคะก็จึงทำให้สามารถดูแล balance เรื่องเงินทองต่างๆได้สำหรับเรื่องการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคลงทุนเก็งกำไรนะคะก็ถือว่า มีดวงมากขึ้นนะจากเรื่องสิ่งที่มองไม่เห็นนะมีเหตุผลที่อธิบายได้ยากนะในเชิงที่บางทีก็ได้ลาภมาแบบปุบปับฉับพลันนะคะในขณะเดียวกันดาวผันผวนไปอยู่ในภพเรือนลาภะการลงทุนใดๆก็ถือว่าต้องไม่ประมาทนะหากเป็นเรื่องเงินใหญ่เงินเยอะอันนี้ก็ต้องพิจารณาดีๆนะคะเนื่องจากดาวมฤตยูก็ส่งผลมันก็ผันผวนได้ด้วยนะสำหรับเรื่องของการลงทุนนะคะ แต่ส่งผลดีโดดเด่นนะกับลาภผลในเชิงเรื่องสติปัญญาการเรียนรู้ต่างๆนะคะอาจจะเป็นปีที่เรียนรู้อะไรยากๆแล้วเข้าใจได้ง่ายนะอะไรที่ทำไม่สำเร็จในอดีตนะเนื่องจากอาจมีอุปสรรคปัญหาอาจจะย้อนกลับมาทำได้ในปีหกเจ็ดนะคะไม่ว่าจะเรียนต่อให้จบนะหรือว่า ทำอะไรค้างไว้นะเอามาสานต่อให้สำเร็จได้นะคะ ดาวพฤหัสนะคะยังส่งผลให้ชาวกรกฎนะอาจจะได้เข้าใกล้นะเรื่องของหลักธรรมคำสอนมากขึ้นนะมีจิตใจฝักใฝ่ไปในเรื่องของการพัฒนาทางจิตพัฒนาทางสมาธิได้นะคะนอกจากนี้คุณอาจจะได้โชคลาภในเชิงกัลยาณมิตรนะหรือว่าแวดวงสังคมที่ไปเกี่ยวข้องกับเรื่องงานบุญงานสังคม งานการกุศลงานจิตอาสาต่างๆนะซึ่งเกี่ยวข้องกับเรื่องของการบำเพ็ญประโยชน์หรือสายบุญต่างๆในช่วงปีนี้ได้ด้วยนะคะสำหรับชาวกรกฎนะที่คิดอ่านจะทำอะไรนะคะจะลงมือเรื่องใหม่ๆนะหรือว่าจะเริ่มเรียนรู้อะไรนะคะก็ถือว่าเปิดปีใหม่มาก็เตรียมได้เลยนะเนื่องจาก ควรจะรีบเร่งนะเพราะว่าดวงดาวไม่ได้อยู่แบบนี้ตลอดนะคะรวมถึงในช่วงปลายปีหกเจ็ดก็เช่นเดียวกันนะดวงดาวก็มีแนวโน้มเดินโคจรผิดปกติกันอีกแล้วนะคะดังนั้นในช่วงต้นปีนะหยิบจับทำอะไรได้หรือว่า อยากจะมุ่งมั่นทำอะไรก็ถือว่าเป็นจังหวะดีๆของชาวกรกฎนะคะ โดยในรายละเอียดชีวิตนะคะสำเร็จมากน้อยอย่างไรนะหรือมีอุปสรรคใดบ้างนะบางทีขึ้นอยู่กับพื้นดวงพื้นชะตาเป็นสำคัญด้วยนะคะ ขออวยพรให้ชาวกรกฎนะคะประสบความสำเร็จนะในทุกสิ่งที่คุณกำลังอยากได้อยากมีนะคะใครหวังเงินก็ขอให้ได้เงินนะใครอยากได้งานได้ตำแหน่งได้ความก้าวหน้าก็ขอให้ได้มานะคะใครอยากได้โชคลาภนะคะก็ขอให้ปีหกเจ็ดนะเป็นปีที่ได้หยิบจับรับเงินก้อนจากโชคลาภนะคะสุขภาพแข็งแรงทั้งกายและใจนะแล้วก็สิ่งไม่ดีทิ้งไว้ที่ปีเก่านะคะ สำหรับดาวเรื่องเงินเรื่องรับผลของชาวกรกฎเป็นดาวที่โคจรในแบบรายเดือนนะคะ สามารถติดตามรับฟังอัปเดตดวงชะตารายเดือนของชาวกรกฎได้ที่ช่อง Hora59 เหมือนเดิมนะคะแล้วพบกันได้ใหม่กับการอัปเดตดวงชะตาในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ